นะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็มาดูฟาร์มกันต่อเลยนะ ฟาร์มของเรานะ เคลียร์เราจะใช้ การเร่งการโตของมันนะ การโตของมันสักนิดนะ นะ เราจะได้กินข้าว เนี่ย เก็บก็รอโตไปอ่ะ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวข้าวก็โตอ่ะ นะโอเคอ่ะ ก่อน ก่อนจะถึงตอนแป๊บเดียวนะ ก็ ก็มานี่ มาเดี๋ยวนี้มาตี creeper เล่นสักตัวนะ เปิดตัว เปิดใจ ให้ creeper เห็นนะ โอเค มันต้องงี้สิ ไอ้ creeper ลูกล็อก ทุย นะ มันต้องงี้สิ creeper เพื่อนยอดนะ โอเค นะ ก็ได้ของกิน แล้วก็มีของกินเป็นที่เรียบร้อย เราจะมาทำฟาร์มกัน ต่อกันเลยนะ ทำฟาร์ม ฟาร์มนี้คือรวมถึงฟาร์มสัตว์ด้วยนะ ฟาร์มสัตว์ โอเค โอ้โน บุบโต บุบโตนะ คิดว่าจอยแล้ว ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยว ขอบคุณขอบคุณสำหรับผลผลิตของข้าช่างมันเถอะ ขอบคุณ สำหรับผลผลิตที่ข้าได้มา ขอบคุณและขอบคุณอีกครั้ง นะ โอเค ได้ผลผลิตมา อย่างไม่น่าเชื่อนะ ผมกินปล่อยให้มันโตไปตามธรรมชาตินะ เร่งสักสองอันหน่อยก็ดีนะ ให้ตรงกลางมัน นี่เร่ง นี่ ไปนะ โอเค นะ ก็เรามาทำฟาร์มสัตว์กันด้วยนะ ฟาร์มสัตว์นี่ก็ต้อง นี่ครับ อย่างแรกครับหาง่ายสุดอะ แกะมานี่เร็ว นั่นวัวด้วยนะ วัวเล็กวัวน้อยฮะ ผมเอามาหมดละ แกะมานี่ครับ อ่ะ ก็จะทำเป็น ฟาร์ม ง่ายๆนะ ผมจะทำเป็น แค่ที่ขังสัตว์ก่อนนะ แบบเบื้องต้น เบื้องต้น เบื้องต้น ยังไม่ ยังไม่แบบเยอะแยะ เอาแบบเบื้องต้นนะ เบื้องต้นนิดหน่อย เอาแบบนิดหน่อย ยังไม่เอาแบบดีๆนะ โอเค เดี๋ยวอย่าตามมาสิ นะ จะหลบไหม ไม่งั้นฟันหลุดด้าเลยนะเว้ย